สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่ช่อง Mindiary tarot อีกครั้งหนึ่งในวันนี้ค่ะ หมอไม้ก็จะมาทำพลังงานคลิป random อีกคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งพลังงานคลิป random ในคลิปนี้นะคะ เป็นในเรื่องของความรักค่ะ พรหมลิขิตโชคชะตานะคะ ให้ใครนะมาคลั่งรักเพื่อนๆนะคะ ในพลังงานคลิปนี้นะคะ คุณกำลังจะมีใครเข้ามานะคะ ที่เขามาคลั่งรักเพื่อนๆนะคะ รักในความเป็นคุณนะ เป็นเนื้อคู่พรหมลิขิตของคุณนั่นเองนะคะเป็นได้ทั้งอาจจะยังไม่เจอกำลังเข้ามา หรือคุณอาจจะกำลังเจอเขาแล้วอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานไปด้วยกันเลยเนาะ ขอดูนะคะ พลังงานโชคชะตาพรหมลิขิตนี้นะคะ ที่ใครเข้ามาคลั่งรักเพื่อนๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับฟังไว้เป็น guideline นะ รับฟังไว้เป็น guideline ค่ะ เรื่องราวพลังงานดีๆ คุณรับฟังไว้เป็นการดึงดูดความรักนะคะ ใบแรก ว้าว 10 เหรียญนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะว่าใครหลายๆคนนะคะ คุณได้เจอเขาคนนี้แล้วนะ ที่เป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของคุณนะคะ แล้วในเวลานี้เนี่ยเขาก็อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแล้วด้วยนะ ต้องบอกว่าเป็นส่วนน้อยนะคะ ที่ยังไม่เจอนะ ถ้าใครที่ยังไม่เจอ มันเหมือนกับว่าในไม่ช้านะคะ พลังงานนี้คุณกำลังจะได้เจอเขาเข้ามานะคะอาจจะอีกราวๆ10 อาทิตย์ หรือเดือนที่ 10 เดือนตุลาหรืออีก 10 เดือนนะคะนะ แล้วแต่พลังงานกันไปนะคะ แต่ว่าหลายๆพลังงานคุณเจอเขาแล้ว แสดงความยินดีด้วยนะคะ คุณได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ตัวจริงของคุณนะคะ แล้วคุณจะสัมผัสได้นะว่าคนคนนี้เนี่ย เขา มีความอบอุ่นให้กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ คือ10เหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่เติมเต็มนะคะ หมอมายมองว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการที่คุณนั้นเนี่ยเติมเต็มกับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณอาจจะเพิ่งจบความรักในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณเกิดการเยียวยาตัวเอง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่งจบความสัมพันธ์แต่เหมือนกับอาจจะโสดมานานนะคะ จะเป็นสถานการณ์แบบไหนก็แล้วแต่ในช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวคุณเองอะคุณเหมือนกับมีการรีชาร์จพลังงานนะคะ กลับมารักตัวเอง คุณมีการค้นหาตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เห็นคุณค่าในตัวของคุณเองมากขึ้นนะคะ จน มาในวินาทีตอนนี้นะคะ คุณเนี่ยได้ดึงดูดนะคะ คนที่ เขามีจิตวิญญาณในความเป็นเนื้อคู่ที่ดีของคุณเข้ามานะคะ อาจจะเป็นได้ทั้งในลักษณะ soulmate หรือเป็น twinflame นะคะ ได้ทั้งสองอย่างเนาะ แต่ว่า หมอไม้ให้น้ำหนักไปทางคู่ที่เป็น soulmate นะคะ Higher Level soulmate เนาะเพราะว่า ในส่วนของ Part Twinflame เนี่ยค่อนข้างที่จะมีบททดสอบอะไรที่หนักพอสมควรนะแต่สำหรับในพลังงานนี้หมอไมค์มองว่าคุณกับเขาเนี่ย พอได้เจอกันแล้วนะคะ อุปสรรคในความสัมพันธ์น่ะ น้อยนะ ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะมีเพียงแค่การดำเนินความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ให้เวลาและสิ่งต่างๆเนี่ยมันดำเนินและลงตัวไปอย่าง ธรรมชาติ แล้วก็ดูเหมือนว่าเนี่ยแหละปัจจัยรอบด้านอื่นๆไม่ค่อยที่จะส่งผลหรือมีปัญหาเท่าไรในความสัมพันธ์นะคะของเพื่อนๆกับเขานะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณจะรู้สึกถึงความมั่นคงความอบอุ่นคนนี้ที่เขาเข้ามาชัดเจนกับคุณมากๆเลยนะคะ แล้วโดยเฉพาะเนี่ยแหละใครหลายๆคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคุณ เหมือนกับคุณไว้วางใจแล้วแหละนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ10เหรียญนะหลายๆคนในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีการพูดคุยกันมากขึ้นนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการจะเป็นไปอนาคตด้วยกันอย่างไรนะคะ ว้าว Two of Cups นะคะ2ถ้วยสวยมากเลยนะคะคือแบบ มันรู้สึกว่าคุณเนี่ยนะคะจะรู้สึกเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับเขานะเหมือนกับมันมีเซนส์ที่สัมผัสกันได้ทางอารมณ์ทางจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนะคะว่า ต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีกันมากแค่ไหนรู้สึกผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆมันเป็นลักษณะนี้นะคะโอ้โฮ10เหรียญมากับ2ถ้วยนะคะคือใบแรกก็ปังเลยนะ ชัดเจนมากเลยกับพลังงานที่หมอไม้ขึ้นหัวข้อมานะคะ2ถ้วยนะเป็น แน่นอนนะคะเป็นเนื้อคู่พรหมลิขิตนะคะที่โชคชะตานะจัดวางจัดสรรมาให้กับคุณและเขาได้เจอกัน นะว้าย แล้วก็มีไพ่ The Sun ออกมานะคะ คือแบบไพ่เด่นๆดีๆอะในสำรับอะออกมาแบบ3ใบติดกันแล้วนะคะ คือคุณจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีแรงผลักดันมันมีแรงจูงใจมันมีแรงบันดาลใจนะคะคุณจะทำอะไรในชีวิตเขาจะเป็นกำลังเสริมหนุนนำให้กับคุณเขาทำในอะไรในชีวิตคุณก็จะรู้สึก อยาก support เขาอยากให้กำลังใจเขานะคะต่างฝ่ายต่างรู้สึกอบอุ่นนะคะได้รับกำลังใจได้รับพลังงานดีๆต่อกันนะคะแล้วก็เป็นได้ว่าช่วงเวลาที่ตัวคุณหรือเขานั้นนะคะเจอภาวะอะไรหนักๆมาในชีวิตแต่พอคุณกับเขาได้มาอยู่ใกล้กันนะมันเหมือนกับได้ recharge พลังงานนะคะมันเหมือนกับว่า คุณเป็น ที่พักพิงใจนะคะเป็น safe zone ที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ หรือตัวคุณเองก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะคะเช่นเดียวกันกับเขาด้วยนะ โอ้ไพ่ Death นะคะไพ่ Death ใบนี้เนี่ยมันไม่ได้ให้อารมณ์ในเชิง negative นะค่อนข้างที่จะมีความ positive นะคะ มายรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็น Love is never die นะคะรักไม่มีวันตายอะไรอย่างนั้นเลยนะคุณดูปีกของผู้ชายนะที่มันเหมือนกับเกิดไฟ ที่ลุกท่วมขึ้นมานะคะแต่ไฟนี้เนี่ยมายมองว่ามันไม่ใช่ไฟที่มาเผาปีกอะแต่มันเหมือนกับเป็นการ มันเหมือนเป็นการจุดติด rebirth อะไรอย่างนั้นมากกว่านะคะก็ให้รู้สึกอารมณ์ถึงความมี passion กับเพื่อนๆนะ ความมี passion กับคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเนี้ยเดิมเขาอาจจะไม่ใช่คนที่โรแมนติกอะไรมากนักนะคะแต่พอเขาได้มาเจอหรืออยู่กับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ๆความโรแมนติกเนี่ยก็เกิดขึ้นในความสัมพันธ์แบบธรรมชาติแบบโดยอัตโนมัตินะคะตัวเพื่อนๆเองเนี่ยก็อาจจะเป็นประมาณว่าคุณอาจจะไม่เคยมีคำพูดจาที่ ลึกซึ้งหวานๆนะคะ แต่ก่อนเนี่ยในความรักที่คุณเคย ไม่ได้สมหวังมานะคะหรือเจอใครมาก็อาจจะไม่ได้รู้สึก intense หรือรู้สึกแบบ มีอัตราสูงในตัวตนในอีโก้นะแต่พอคุณมาเจอกับคนคนนี้นะคะคุณเหมือนกับ คุณหลอมละลายตัวเองแล้วเกิดใหม่ไปเลยนะคะคุณจะมีความ อ่อนโยนนุ่มนวลมากขึ้นนะคะเป็นตัวตนของคุณที่ดีมากกว่าเดิมอะเวลาที่คุณแบบอยู่ใกล้กับเขานะคะ ต่อมานะคะราชินีถือดาบนะรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะรู้สึกเลยนะว่าเขาค่อนข้างที่จะให้เกียรติคุณหรือว่าให้คุณเนี่ยนะเป็น คนที่มีอภิสิทธิ์อำนาจนะคะในการตัดสินใจในการทำอะไรเขาค่อนข้างที่จะ เกรงอกเกรงใจคุณหรือค่อนข้างที่จะตามใจคุณหรืออะไรที่มันเป็นความสุขของเพื่อนๆบนหลักในชีวิตของคุณอ่ะเขาก็จะ ไปในแนวทางเดียวกันกับคุณนะคะเพราะเหมือนกับว่าจริงๆราชินีถือดาบเนี่ยอาจจะพูดถึงได้นะว่ากว่าเพื่อนๆที่จะได้เจอกับเขาเนี่ยคุณเหมือนกับจะต้องผ่านบททดสอบเรื่องความรักมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะเคยผ่านการแต่งงานผ่านการหย่าร้างนะคะผ่านในบทบาทเรื่องของชีวิตคู่ แล้วบางคนก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะมีลูกติดหรือมีภาระหน้าที่อะไรที่มันสำคัญอะที่คุณจะต้องโฟกัสนะคะหรือในเรื่องความสำเร็จของคุณนั่นเองเนาะที่คุณอยากจะยืนมันด้วยลำแข้งของคุณอะนะโดยเฉพาะพลังงานผู้หญิงอะคนที่เป็นผู้หญิงนะคะแต่ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีบทเรียนในอดีตความรักที่ผ่านมาที่ทำให้เพื่อนเนี่ยรู้สึกตระหนักถึงว่า คุณจะต้องเหมือนกับ ต้องมีศักยภาพมี มีคุณสมบัติอะพร้อมที่จะ เป็นผู้นำทางความรักในครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ในลักษณะนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยอาจจะพ่วงไปถึงเกี่ยวกับหน้าที่ อะไรที่คุณต้องรับผิดชอบต้องจัดการอาจจะเกี่ยวเนื่องกับบุคคลข้างหลังชีวิตของคุณเช่นครอบครัว พ่อแม่พี่น้องหรือลูกของคุณหรืออาจจะ เป็นในเรื่องของการงานนะคะความมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่มันเป็นจุดสำคัญหลักที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำโฟกัสนะคะ คนคนนี้เนี่ย เขาจะไม่ขัดทางคุณเขากลับจะ มีแต่การยื่นมือเข้ามานะคะหรือคอยเป็นกุนซือนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆเนาะหรืออะไรที่เขาช่วย support คุณได้ เขาก็จะลงมาทันทีนะมันเป็นอารมณ์ลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเขาเล็งเห็นนะถึงการต่อสู้หรือการ ประสบสิ่งต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ความพยายามมาเยอะแล้วเขาอยากให้คุณเนี่ยได้ ถ้าได้อยู่กับเขาอ่ะคุณจะต้องแบบสบายหรือคุณจะต้องมีความสุขสุขใจหรือมันจะต้องเบาขึ้นให้กับชีวิตของเพื่อนๆนะคะอะไรลักษณะยังไงอย่างนั้นน่ะเนาะ โอเคมาดูกันต่อ โอ้2ไม้เท้านะคะ เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดถึงเพื่อนๆนะในหลายๆหลายๆเวลาที่ คุณอาจจะไม่ได้แบบคิดถึงเขามากเท่าที่เขาคิดถึงคุณก็ได้นะโดยที่เพื่อนๆอาจจะมีภาระหน้าที่เนี่ยแหละที่ต้องจัดการต้องรับผิดชอบนู่นนี่นั่นนะคะตัวเขาเองก็มีไม่ใช่ไม่มีนะแต่ว่า เหมือนกับเขาประทับใจอะไรหลายๆอย่างในตัวคุณแล้วก็ respect ในความเป็นเพื่อนๆนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนนะนี่คือพลังงานที่ว่าเขาเป็นฝ่ายคลั่งรักเพื่อนๆนะคะแต่ไม้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการที่แบบเขาหลงนะเพียงชั่วแรกไม่ใช่นะคะพลังงานนี้เนี่ยความคลั่งรักคือมันเป็นการอะไรที่ว่า เขาอาจจะไม่ค่อยได้เจอคนแบบคุณอะนะ ในขณะเดียวกันเหมือนกับว่าเขาปิ๊งรักคุณเขา ตกหลุมรักคุณนะ
โอเคค่ะเพื่อนๆต้องขออภัยนะคะณตอนที่หมอไมค์อัดคลิปเปิดไพ่ทั้งหมดเนี่ยคือไมค์อ่ะดับกลางคันนะคะแล้วก็ไม่ทันได้เห็นเนาะ คลิป ช่วง part หลังก็เลยไม่มีเสียงหมอไมค์ต้องมาอัดใหม่นะคะเดี๋ยวมาอ่านกันต่อเลยในส่วนตรงนี้นะก็คือว่า ในขณะเดียวกันที่ตัวตนของคุณนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมนะคะน่ายกย่องน่านับถือมากๆเลยนะคะกับสิ่งที่คุณเคยผ่านมาทุ่มเทมาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคุณมีความเด็ดเดี่ยวคุณมีความแข็งแกร่งมากๆนะคะเขาก็เลยเหมือนกับเป็นอะไรที่ เหมือนกับยิ่งรู้สึกเอ็นดูเพื่อนๆนะคะ อยากจะดูแลคุณอย่างดีที่สุดนะคะ มันไม่ใช่เป็นแค่ความรักความประทับใจอะแต่มันเป็นอะไรที่เขาอยากจะ offer มากกว่านั้นนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะเนาะทีนี้ต่อมาเนี่ยมีไพ่4ดาบนะคะ4ดาบใบนี้เนี่ยก็พูดถึงว่า ตัวเพื่อนๆเนี่ยนะคะอาจจะมีความเครียดนะคะ มีความเครียดบ้างเป็นบางช่วงเวลาในความสัมพันธ์กับเขา แต่มันเป็นความเครียดที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์สถานการณ์อะไรนะที่นำพาให้คุณเนี่ยรู้สึกเครียดนะคะ แต่ตัวคุณเองเนี่ยแหละที่อาจจะคิดหรือกังวลไปถึงอนาคตนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะราบรื่นหรือมันจะตอบโจทย์กับชีวิตคุณไหมเพราะว่าเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หนักหรือมันก็มีอะไรเยอะอยู่แล้วที่คุณจะต้อง ไฟจะต้องรับผิดชอบนะคะ จะต้องแบบยืนหยัดด้วยตัวของคุณน่ะ ในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตในการดูแลคนข้างหลังชีวิตของคุณในลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมาจะบอกว่า คุณเนี่ย เขาอาจจะสื่อได้ ต่อให้คุณไม่พูดกับเขา เขาก็จะรู้สึกถึงพลังงานนี้ของคุณได้ แล้วเขาก็จะเหมือนแบบ take action นะคะ ไปในทิศทางอ่ะให้คุณได้มั่นใจเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆนะ ว่า เขาเนี่ยแหละนะคะ คือคนที่มา ช่วยคุณ ไม่ใช่มาฉุดรั้งคุณ ไม่ใช่เป็นคนที่มาถ่วงพลังงานคุณนะคะนะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยมีไพ่สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยใบนี้เนี่ยก็พูดได้ว่ามันอาจจะมีบางช่วงเวลาที่เขาก็อาจจะ งงๆความเป็นตัวตนของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกถึงความติสต์หรือความอินดี้ที่เพื่อนๆน่ะมีนะ มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่ว่า คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีชีวิตเป็นของตัวเองมากๆก่อนที่จะเจอกับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับอะไรที่เพื่อนๆสามารถจัดการทำได้เองหรือไปเอง คุณก็จะทำหรือไปเลย โดยบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องบอกเขาอะไรลักษณะนั้น ซึ่ง เขาก็งงว่า <laughs> คือคุณน่ะสตรองมากแบบที่ เขาอาจจะไม่ค่อยเจอใครที่เป็นลักษณะแบบคุณก็ได้นะคะ ถ้าหากโดยเฉพาะหากคุณเป็นผู้หญิงอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสี่ถ้วยมันก็เหมือนกับเขาทำความเข้าใจนะ ต้องใช้คำว่าเขาทำความเข้าใจในความธรรมชาติของเพื่อนๆ แต่มันจะบอกว่าในขณะเดียวกันความเป็นตัวตนของคุณตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ไปสะท้อนหรือสอนเขาไปในตัวนะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะมีอะไรที่เขาก็ต้องกลับมาคิดมามองในชีวิตของเขามากขึ้นหรือเปล่านะ ว่า อะไรที่เขาจะต้องมองไปข้างหน้าอะไรที่เขาแบบ คิดอย่างเดียวแต่ยังไม่ได้ทำก็อาจจะถึงเวลาลองทำได้บ้างแล้วหรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับ บางทีพฤติกรรมของเพื่อนๆเนี่ยก็มาปลดล็อกหรือสอนอะไรเขาไปในตัวในทิศทางที่มันโตขึ้นนะคะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยไพ่2เหรียญนะคะ2เหรียญเนี่ยจะบอกว่า ใครคนนี้นะคะที่เขาเข้ามาคลั่งรักเพื่อนๆเนี่ยนะคะโชคชะตาพรหมลิขิตอ่ะคือ เขารู้สึกว่า แน่นอนทั้งตัวคุณและเขารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆมันมีจุดสมดุลของคุณกับเขาที่มันสื่อผ่านถึงกันได้ในเรื่องของการเข้าใจการแชร์ประสบการณ์การพูดการปรึกษากันต่างๆนะคะแล้วในหลายๆครั้ง ความรู้สึกของคุณกับเขาก็อยู่ใกล้กันตลอดเวลาโดยที่ต่างฝ่ายต่างก็แค่ไป อยู่ในพื้นที่ของตัวเองในการโฟกัสสิ่งที่ต้องทำอยู่ในทางการดำเนินสร้างความสำเร็จของตัวเขาเองหรือตัวคุณเองนะคะที่ไปข้างหน้าด้วยกันน่ะอารมณ์นั้นเลยนะคะมันเป็นความรักที่แบบ healthy เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆอ่ะเนาะทีนี้ต่อมานะคะก็คือ The Hangman นะ The Hangman ใบนี้เนี่ยพูดถึงว่า คนนี้นะคะที่เขามาคลั่งรักเพื่อนๆเนี่ย เขาจะขอบคุณเพื่อนๆนะและคุณก็จะรู้สึกขอบคุณเขาเพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่คุณกับเขาอยู่ในความสัมพันธ์กันไปเติบโตกันไปด้วยกัน รักและผูกพันกันมากขึ้นเรื่อยๆนะมันเหมือนกับว่า หลายๆครั้งนะคะความเป็นคุณก็ทำให้เขาเนี่ยเหมือนกับได้เข้าถึง higher self ของตัวเขาเองมากขึ้นและในความเป็นเขา ที่เข้ามา ในชีวิตของเพื่อนๆก็ทำให้เพื่อนเนี่ยได้เข้าถึง higher self ของตัวคุณเองได้มากขึ้น เช่นเดียวกันนะคะมันเป็นอารมณ์นี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาย รู้สึกว่า เพื่อนๆเนี่ยนะคะจะสัมผัสได้มากขึ้นเรื่อยๆนะต่อให้ในช่วงระยะหนึ่งในความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาเนี่ยคุณอาจจะยังไม่สามารถ สบายใจหรือไว้วางใจได้ 100% ก็ตามนะคะด้วยเนื่องด้วยอดีตนะอดีตที่คุณเคยมีความรักมานะคะแต่คุณน่ะก็เยียวยาหรือผลักดันตัวคุณเองมาเนี่ยเกินกว่า 90% มันอาจจะมีเศษเสี้ยวของ การมีสติการมีสติในการ ค่อยๆดูไปในความสัมพันธ์นะคะแต่สุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆก็จะรู้สึกแบบ เนี่ยคือ real time ของคุณนี่คือรัก real ๆจริงๆของคุณนะคะรักที่ดีของคุณจริงๆเนี่ยก็คือคนนี้นั่นเองเนาะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไพ่ Romance Angel กันนะ ซึ่งไพ่ Romance Angel เนี่ยหมอไม้ก็เปิดไปแล้วด้วยนะคะเพราะว่าในส่วนของการอัดคลิปรอบแรกกันนะที่มันเสียงหายเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใบแรกเนี่ยคุณได้ไพ่ Flirt นะคะ Extend your like her นะคะ energy to others ใบนี้เนี่ยให้ความรู้สึกว่า ใครคนนี้ที่เขาเข้ามาคลั่งรักคุณอ่ะเขาคลั่งรักคุณในแบบที่รักในความเป็นคุณจริงๆนะมันไม่ใช่แค่การคลั่งรักแบบหลงอ่ะนะคะเพราะว่าไพ่ First เนี่ยก็อาจจะพูดถึงเนี่ยแหละในช่วง part ของการหลงการคลั่งรักนะคะแต่ว่า ในพลังงานความสัมพันธ์ที่เข้มข้นตรงนี้เนี่ยมันสื่อถึงว่า เขาไม่ได้หลงรักคุณเพียงแค่ผิวเผินหรือภายนอกแต่เขารักในความเข้มแข็งเขารักในบทบาทชีวิตของคุณนะคะเขามีความเอ็นดูมีความสนใจ อยากจะดูแลคุณนะคะแล้วมารู้สึกว่าเขามีความสุขทุกครั้งเลยเวลาที่ได้แบบ ทำให้เพื่อนๆหัวเราะหรือมีความสุขนะเขาอาจจะชอบหยอกคุณชอบแกล้งคุณให้คุณหัวเราะนะคะ ที่ต่อมาเนี่ย make the effort นะ Great love นะคะ is worth taking the step your guide to take นะเนี่ยคือ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงว่า เขาชอบเวลาที่คุณยิ้มหรือหัวเราะชัดเจนมากๆนะคะแล้วแบบ มันเหมือนกับว่าแน่นอนว่าสิ่งที่เขาทำให้กับคุณน่ะคุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ฝ่ายรับนะคะแต่การที่คุณ take attack อะไรกลับไปให้กับเขามันเป็นพลังงานที่ดีเช่นเดียวกันนะคุณอาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะจดจำนะเก็บ detail ของเขานะว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะคะ เขามีความสุขอะไรคุณก็มีความใส่ใจให้กับเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นความรักที่มีการให้และรับ อยู่ในจุดที่พอดีกันทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขานะคะ ที่ต่อมานะคะคุณได้ไพ่ soulmate นะตอนที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ ว้าวมากเลยนะคะ มาจะบอกว่าแบบเนี้ยแหละนะนี่คือพลังงานเนื้อคู่ตัวจริงเนื้อคู่ที่ใช่ของคุณจริงๆแน่นอนนะคะที่ขึ้นมานะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยก็คือแบบ healing family issue นะ your love life benefit as you forgive your parent ใบนี้เนี่ยมาย จะขยายนิดนึงนะคะว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องครอบครัวของคุณหรือครอบครัวของเขาในแบบที่ว่า มายมองว่าเป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะนะตัวฝั่งคุณเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหา ขัดแย้งนะคะกับบุคคลใดบางคนในครอบครัวของคุณหรืออาจจะเป็นฝั่งเขานะคะทีนี้เนี่ยมารู้สึกว่า ความรักของคุณกับเขาที่มันเติบโตขึ้นมาด้วยกันนะคะ มีการเรียนรู้มีการเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณไปด้วยกันเนี่ยคือ เหมือนกับจะมาปลดล็อกนะคะเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวของตัวคุณหรือครอบครัวปัญหาตัวเขา ได้ในที่สุดนะคะ มันเหมือนกับจะนอกจากความสัมพันธ์ความรักของคุณเนี่ยจะดีแล้วนะคะ มันจะส่งผลให้ความสัมพันธ์น่ะของฝั่งครอบครัวที่เคยมีความขัดแย้งปัญหากันเนี่ยกลับมาสมานฉันท์นะคะ กลับมาเกิดการให้อภัยกันนะคะ หรือแบบ ปลดล็อกอะในความสัมพันธ์ความรักกับคนครอบครัวได้ดีขึ้นด้วย เป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานปิดท้ายนะ เป็นไพ่ The Hermit Tarot นะคะ เป็นไพ่ข้อความนะ จากเขาคนนี้นะที่เข้ามาคลั่งรักเพื่อนๆนะคะ ที่เขาเป็นเนื้อคู่พรหมลิขิตของคุณคนนี้นะ ขอดูหน่อยค่ะ ส่วนหมอไม้จะบอกว่าส่วนใหญ่พลังงานนี้ที่ขึ้นมาในการอ่านคลิปนี้คุณเจอเขาแล้วนะ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้ายังไม่เจอ นะในช่วงเวลาเลข 10 ที่หมอไม้บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ คุณกำลังจะได้เจอนะ ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ เอาใหม่ <laughs> ขอเอาใหม่เพราะว่าร่วงเยอะนะคะ ตอนแรกนึกว่าร่วงนิดเดียว ขอดูนะคะ เขามีการข้อความอะไรนะที่จะสื่อกับเพื่อนๆนะคะ Have so much นะคะ desire for you นะ โอ้โห เขาบอกว่า เขามีความต้องการหรือมีการดีไซน์ออกแบบจินตนาการหลายอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่อยากจะมอบให้กับคุณ หรือมีไว้สำหรับ อนาคตของคุณกับเขาอย่างแน่นอนนะคะ แสดงว่าชัดเจนมากๆเลยนะว่าหลายความสัมพันธ์นี่จะต้องเคยพูดเรื่องอนาคตด้วยกันนะ แล้วอะไรที่มันเป็นความต้องการของเพื่อนๆนะ เขาค่อนข้างที่จะ ให้เกียรติคุณแล้วก็เหมือนกับ ให้อภิสิทธิ์คุณอะอะไรที่มันเป็นความต้องการเป็นความสุขของคุณนั่นก็คือความสุขของเขา มันเป็นอารมณ์นี้นะคะ นี่ต่อมานะ I don't want to lose you นะคะ โอ้เขาไม่อยากที่จะเสียเพื่อนๆไปเลยนะ มันเหมือนกับว่า คุณน่ะเป็น ที่สุดเป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตของเขามากๆเลยนะคะ นะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ดีๆให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันยาวนานเนี่ย เขาจะทำมันนะคะ เพื่อเขาได้มีคุณนะคะI lost everything เห็นไหม คือมันเป็นไพ่ที่สะท้อนมาเหมือนกับว่า ถ้าเขาไม่มีคุณนะ มันก็เหมือนกับ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ ในสิ่งต่างๆที่เขาจะทำ ที่จะสร้างอ่ะ มันเหมือนกับ ถ้าเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำที่เขาสร้าง แต่มันไม่มีคุณอ่ะ ก็เหมือนกับไม่มีความหมายเลยนะคะ โอ้โห มีความโรแมนติกนะ I'm open to compromise นะคะ คือเหมือนกับ เขาอยากจะบอกว่าเขารู้นะว่ามันอาจจะมีบ้างอะไรบางอย่างที่เขากับคุณเนี่ยก็ต้องปรับจูนกันนะคะ แต่เขาพร้อมน้อมรับเลยนะ เขาพร้อมน้อมรับนะ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่า บางเรื่องนะคะที่มันจะต้องปรับจูนกันแล้วถ้ามันเป็นฝั่งเขาเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่หรือเสียหายนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ส่งผลดีกับตัวเขาด้วยเอง กับตัวเขาเองด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่มีการต่อต้านนะคะนะ ในการที่บางครั้งเขาจะฟังคุณนะคะ ฟังคำแนะนำของคุณ นะ One Cup นะคะ ใบสุดท้ายก็คือคุณเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวนะ เป็นคนเดียว เป็น the one เท่านั้นของเขานะคะที่ เขาอยากจะใช้ชีวิตด้วย เขาอยากจะไปข้างหน้าอนาคตกับคุณนะคะ ก็เป็นพลังงานประมาณนี้นะสำหรับในคลิป random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ